ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ
เอานมเปรี้ยวเอาขนม
ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ
มื้ออื่นสิ
ค่ะก็หลังจากไม่ได้เจอกันนานนะคะเพราะว่า
ไผกะลูกไผกะลูกมาใส่เดี๋ยวนี้
แอดก็ไม่ได้ลงช่องมาหลายเดือนแล้วนะคะ
66 บ่พอแท้ ผู้เฒ่าบ่ได้ใส่ได้ไงอาตมาสิบอกว่าผู้เฒ่าอย่าหายเด็กน้อยเด้อ
เพราะว่าแอดไม่ค่อยมีเวลาหาตัวเลขมาฝาก FC ทุกท่านนะคะ แต่วันนี้นะคะ
ตัวน้อยๆใส่เบิดเด้
แอดได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญทอดกฐินนะคะที่วัดป่าขยองสามัคคีธรรมนะคะ
เคยไปบิณฑบาต 6 โมงเช้าแกล้งมันไปที่หาเครื่อง ลูกท่าน
ก็เลยอยากเก็บภาพบรรยากาศให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
บักหนึ่งทั้งหลับทั้งฝันย่านพอท่าน
เผื่อว่าวันนี้จะมีตัวเด็ดๆไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ
พ่อแม่พ่อแม่เกิกลงมายืนจับรถจะลุกว่าหยังที่บาท
แอดก็ยังคงคิดถึง FC ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ
แต่เราเขาบ่มี
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับละออง channel ด้วยนะคะ
มันอยากได้ขนมแล้วมันแล่นมาก่อน
อย่าเพิ่งลืมกันไปไหนนะคะให้กำลังใจแอดด้วยนะคะ
นี่ จะว่าอาตมาเลยเดี๋ยวนี้ต้องเฮ็ดแนวนี้ พ่อกับแม่ล่อลูกบ่ได้
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะก็
อาตมาต้องล่อ
ตอนนี้นะคะกำลังมีผู้คนหลั่งไหลเดินทางมา
แม้กระทั่งมาบวช เขาก็สึกหมู่บ้านอยู่ก่อน
ร่วมทำบุญทอดกฐินด้วยกันเรื่อยๆนะคะ
อาตมาให้ทุนการศึกษาคนละพันผู้เด
เดี๋ยวแอดก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้กับ
อาตมาบ่ได้ไปขอในอบตนะ
FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
บ่ขอส่วนจังหวัดก็บ่ขอ
ค่ะเดี๋ยว ขอบคุณ FC ทุกท่านมากนะคะที่ยังไม่ลืมกันนะคะขอบคุณค่ะ
อาศัยไปเทศจังซี่ล่ะมองที่ที่เขาให้ได้ค่าน้ำมัน สมาธิงามได้ขนม
นี่จ้าบรรยากาศนะคะ
ขนมปังนมเปรี้ยววัดอาตมามันหลาย
เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
อาตมาว่าให้ไม่ออกแย่งกัน
นี่จ้า
ที่แรกก็แย่งกันเชียงแต่กระตา หลวงพ่อหลวงพ่ออีหาน้อมเอาหลายกมูเด้อว่าเอามานี้
โรงทานนะคะ
เด็กหน่อยมาทำวัดอาตมากับว่าผู้ใดนั่งสมาธิงามได้ขนมได้นมเปรี้ยวเด็กหน่อยมันก็นั่งทึบโดด
นี่จ้า
พอข้าวก็มึนตะหน่อยโดด สร้างมัน10 นาทีก็พอ
กินอะไรคะ
เอาผู้นี้นั่งดีลูกหลานนี่นมเปรี้ยว
กินอะไรคะคุณพี่
ผู้นี้นั่ง ปัง
นี่นะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำบุญด้วยกันค่ะ
ทำไมอาตมาต้องฝึกอย่างนั้นเพื่ออยากให้เขาไปท่องหนังสือกันได้ แล้ววัดอาตมาตื่นตี 3
นี่จ้าบรรยากาศนะคะ
เชื่อไหมว่ามาตื้อบวชป.3 มาตื้อบวชตัวเล็กๆบวชบ่ได้ดอกตัวน้อย บ่ได้เยอะ
เดี๋ยวเราไปลุ้นตัวเลขธูปเสียงทายนะคะ กับคุณยายน้องไอรินนะคะ เมื่อกี้ก็ถวายข้าวพระเนาะ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
ถวายข้าวพระเสร็จก็จุดธูปเสียงทายนะคะ ในวัน ทอดกฐินวันนี้เนาะ
น้ำบางสุดจุดเอาตุกเอ้า
นี่ค่ะโอ้ยได้แล้วเนาะ ไหนคุณพี่เห็นตัวไหนบ้างคะได้ตัวไหน
เห็นนั่นแหละทูบ
นี่ ธูปเสียงทายนะคะ
สาม เสียงทาย
ให้ FC ทุกท่านส่งไปด้วยกันนะคะ303นะคะ ใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ นี่นะคะ ได้จุดธูปนะคะ ในวันทอดกฐินได้303นะคะ อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ ตัดเล่นได้มี 3003 แล้วก็ 33 นะคะ ตัวนี้ซื้อง่ายนะคะ
หลวงตาจุดธูปเอาจุดธูปก่อน เอาไหว้หลวงตาฮะ
สาธุสาธุ สาธุ ขอให้ตัวเลขธูปเสี่ยงทายในวันนี้ เป็นตัวเลขที่ใช่แล้วก็โชคดีไปด้วยกันนะคะ ในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 นี้นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะคะที่ได้ติดตาม ตัวเลขจากธูปเสียงทายจากช่องละออง channel นะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงไง
อัดวิดีโอ ตกใจหมดเลย
เอามาโอมันหนึ่ง โอ้ทำไมให้เยอะวะขอหนึ่ง เต้าจากเนี่ย เอาแห่งเดียวเอาไว้
โยนไปข้างหลังเลยเด้อบาง อุ้ยโยนไปข้างหลังเลย
เยอะข้างหลัง
ต้องโยน
นี่ลูกทุ่งบ้านนอกของจริงเลย
มาสักทีเคยได้มาแบบนี้นั่นไหม
อ้าวซาซาแน่ก็ได้หวดช่วงกับซาซาแน่เด้อ
เอาวันข้างหน้าไง เอาวันนี้ได้สัก5 นาที เอาตรงนี้สัก5 นาทีกันโอ้โห
วางตรงนี้ก็ได้ยายจะได้เก็บด้วย ไหน
เขาหยิบเงินให้แล้วเนอะ เอาเงิน เอาตังค์มาเยอะๆ
อยากถูกเลข ขอสามตัวตรงๆ ด้วยจ้า งวดนี้
วางไปอีกนะ นั่นโค้งนะ วางไปพุ้น เออ เออ นั่นแหละ มองโค้งนะ ให้วาง ไหน โปรยทาน มองโค้งเนี่ย
ไหน ไอรินอยู่ไหน
Taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma.
Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Veramaññapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
ถวาย
ซึ่งผ้ากฐิน กับต้องบริวาร แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้ากฐินทาน
ผ้ากฐินทาน
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว จงกางกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่หมู่มิตรของข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ เดี๋ยวฝากถวายด้วยว่า